สบายดีพี่น้อง
เขาก็ตุ้มเงี้ยนะดิ
ป้า
สบายดี
เออ
ก็ตุ้มเงี้ยยังกัน
เห็นยาย
มายามลูกยามหลาน
พบพ่อกันคือทิปสองพี่น้องเอ้ย
นะ
พอดีเพนย่างมาอืมแม่นยังอันนั้นกันดิฮึฮึอยู่
ไป
อืมข้างในหิ้วขาวแห้งต้มเอาบ่ย่อผ้าขาวมาต้มปลาทูยาย
มึงน้องเด้อ
ต้มปลาทู
มันยังสะดวกอยู่
เฮ้อเขา
ยาย
พัดบักยุก
มีเงินใช้อยู่บ่
นี่
เบิกเสียง
อ้าวนี่แหละแต่มันมาใช้
ยาย
โอ้ยจะพันกันเลยนี่แหละ
เอาบ่เงิน
ว้าย
นี่น่ะ
มาเด้เท่านั้นเลยนะไหนนะไหนนะ
สามพันผู้ใด
ปักไทยนะลูก
เงินไม่ใช้
ฮะ
เงินไม่ใช้โชคดีใช้
คือโชคดีสามพันกีบสามพันกีบ
สบายดีพี่น้อง
ย่อผ้าขาวมาพี่น้องเอ้ย
มาเด้อเด้อ
พันกีบก็บ่เลือก
กินข้าวเด้อพี่น้อง
มันกีบกับบ่เลือก ทุยาลูกทุยาก่อนทุยาก่อน
กินข้าวเที่ยง
ทุยาก่อน
บ่ได้เห็นทูญ่ายังดอก
เออโธ่เอาหน่อยไหมลูก อันยินจมเงินค้ำกับบ่มี
ไป
เจ้าหันจบรายมือรายวันเมื่อวานก็มาจมเงินกับบ่มีใช่แล้วอ่ะอักษาก็จักเรียนซื้อหยังเราก็ดีซื้ออยู่ซื้อกินซื้อหมากซื้อผู้
ซื้อกินได้ ซื้ออันตลาดนี่แหละ
อืมซื้อตลาดให้ร้านบางเถื่อตลาดอันมาผัดบ่มีเงินผัดเส้น
บ่
เวลาเมตาบ่อยู่ก็ดี
เช่นไหน
เพ้นเขาก็ให้เพ้นอยู่บ่ยาย
อืม
เช่น
บ่
เขาก็ให้เช่นไหน
หยังลูกนั่นนิ้วมือค่า
หัก คันบ้านตัวเองน่ะเช่นเนี่ยใครแน่
นิ้วมือบนข้างอันนั้นนะ
ติดคันบ้านอื่นน่ะหายืมหมู่
อืม
ให้เช่นก็ได้
พอน้องลูกเอ้ย
อืม
พอพอ
ยกคำบ่ยืมผ่านบ้านอื่น
ผู้ ผู้เขาเจ้าฮู้จักเขาเจ้าก็ให้เซ็น
จักบ่จักก็ว่าเขาเจ้าก็ว่ามือใหม่มาพุ่นแหละ
อัน อืม
โอ้ยขึ้นไปบ้านอื่น
อืม
หายืมเอา
อืม
เจได้หลานอยากได้
มานั่งกินมานั่งกินมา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 นั่งกินมามา
แม่นแล้วนะ ร้านอยากได้
คันบ่ให้ผัด
มากูยา
หลานให้ว่าว่าเวงแหว
เจ้ายา สวัสดีปะลุง
เฮ็ดได้ได
อยากได้อยืมเงินใส่นะอยากได้อยู่บ้างเงินใส่
ไม่ไผมันสิบ่อยากได้ก็อยากได้กันแล้วเพิ่นสิช่วยบ่อย่างนี้
มานั่งกินปะลูกกัน มาตู้เด้อ
อ่าอยากได้ก็พอแล้วไปหาเพิ่นหาที่ซี่
อัน สิ สิสิพาไปหากี่ซี่
โอ้ยยอมยอมหาสิซื้อย่างมานี่ก็ยังก็สิไปเท่าแล้ว
ก่อนเขาร้านนี่เอาข้าวพัดนะก็เออถ้าสู้
โอ๊ยเขาแน่
อันไปหาสิที่นี่ยอมแล้ว
เลยก็ได้ แต่ข้าอันละคนละคนว่าเพิ่นมีลูกจักคนถ้าเราบ่จักว่ามีลูกจักคน
สิบ
เรื่อง
แกไม่รู้แกคนใหญ่
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้จังเลี้ยงไว้
ชิดท้องถึงจันดาน
ได้จังเลี้ยงไว้
ไว้แต่เสียได้ไรค่ะ
ลูกเจ้าของนั่น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
บ่ลูกอันเลี้ยงอีกสองเนี่ยสิบสามบ่
สิบสามถึงบักชา
น่ะ ลูกเอามาเลี้ยงอีกสามฟาดเกินโหลหักคนก็เลี้ยงไว้คือว่าแหละ
ไว้ก็ไว้เอาเลย
แต่ข้าวตะกี้เนาะแต่ข้าวตะกี้
เออ
ใครแน่บักทาน่ะมันบ่ได้กินนมบักจะด้าเนี่ยว่ากินคนละข้างเลย
ห่วย อืมอืม อยากกินเลยหอมกิน
ไปมาเห็นก็คือหมูนี่แหละ กินเหงาะเหงาะเหงาะ
มันจะความหอม
บ่อึดข้าวอึดน้ำบ่ตะกี้เงี้ยข้อเขาข้อน้ำ
วัด วัดขาดก็ขาดวัดขาดก็ขาดงู
อืม
กูยืมกิน
อืมแต่ข้าวตะกี้
เอาเถอะ
คันเรามาแห้งหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ความถูกข์ความยาก
พี่เด็กเขาสี่สิบบุ้งน่ะแห้งเต็กน่ะหักขวาบเขาอูของหา
สี่สิบบุ้งได้ไหมแม่นสี่สิบสอดได้พี่น้องสี่สิบกระบุ้งคือกระตานั่นแหละ
สี่สิบบุ้ง
แต่ข้าวตะกี้มันมีกระบุ้ง
มันแห้งมันแรงหลายได้ความผักของ
บุ้งใหญ่ๆ อืม
ไปชื่อ
อืม
ชื่อกับบ่ร้ายเลยเงินขายงัวไปชื่อ
อืม
ไปชื่อไปชื่อเอาข้าวสาร
ไอ้งัวตะกี้เนี่ยโตเท่าไหร่
อืม
โต๊ะพันกี่หวานเลย
โอ้ความเกพี่น้อง
โต๊ะพันกี่
หกพันกีบว้า
กลับไปชื่อ
กูเมื่อกูเมื่อนี่มีหอหนึ่งหกสิบ
โอ้ยบ่ได้เลยพี่
มีหอหนึ่ง
ไป
มี
อืม
ชื่ออัน
หอหนึ่งหกพันกี่ตะกี้
ไปชื่อนะก็โอ้ยทับลีมาล้มเนี่ยนี่แหละนี่อยู่กลางอันคลอง
อืม วืดวืดวืด
โอ้ยเฮ็ดได้ได้พี่อ้ายสิบ่ตายจะบอกโอ้ยบ่เป็นหยังนะเช้า
อืม
แล้วก็โปนกับย่าลงเลยก็เอาไปตามยาวพองจนตกบ้านนั้นขี้หูสิว่านะจิตความบันจิบ้านนั้น
ปล่อยไปตามลม
ดงนะอืม
อืม
แต่ก็มันไม่เห็น
เหยียบตาย
นี่แหละชีวิตที่ข้าวตะกี้เขากันซ้ำมะพร้าวนี่คันเขาก็ดี
เฮ้ย ไปจำดอกบอกสิกมันเอื้อตายไปมันจ่อย
ตะกี้แต่ข้าว ร้อยปีพู้นแหละเขาก็ซ้ำมะพร้าว
ถูกหลายยากหลายแล้วจะคิดนะ
เจ้าหน้าที่ว่าว่า คือเพนหายจักเทื่อเพราะว่าว่าลายยายห่างเนาะพี่น้อง
ขายกี่ที่ก็เล็กโลละพันโลละร้อยขีดโลละ
ง่วงยากที่เลย
มอบแล้วเด้อพี่น้อง
อืมโลละร้อยขีดสองร้อยขีด
มอบแล้วเด้อพี่น้อง
โลละกีบซ้ำโลละสองกีบ
สิบเหรียญสิบเหรียญกาสามร้อยห้าสิบบาทเนาะพอดี
โอ้ยจะสู้เลยทัดปานกันผู้ข้าก็สิได้ทานต่อได้ยินเพิ่นเว้าสิต่อยอดต่อผ้าหังว่า
เอ
ทวนกะ
อไฟไฟอยากต่อยอดสภาเนาะโอ
อันท้วนนั่นอยากเอาผู้เดียว แล้วเพราะว่าอันให้แพ้เอื้อยแพ้น้องแพ้เอื้อยแพ้น้องก็แล้วแต่
แล้วแต่ศรัทธา
บ่แล้วเพราะว่าจักเว้าได้ได้กับกันเลยยังบ่เบิด
อื มแล้วแต่เพิ่นจะไปเฮ็ดไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้อง
และอัน
แต่ว่าเฮาสิ
และพออันน่ะ พอวินเลยว่า เอ้าชับเขาหาให้เฮาบ้านน้อยเฮานั่นโชหนึ่งว่าฉันโชหนึ่งหาพันผู้
ต่อหนึ่งหาพันบาทพี่น้องคันไผอยากต่อยอด อันอีหยังก็
เนาะเจ้าภาพไปเนี่ย
ยก
ยอด
ภาพเป็นเจ้าภาพเหรอจ๊ะ
ยกยอด ยอดซอ
เจ้าภาพเนี่ยคุณได้เจ้าภาพ
ยอดโซฟาอะพี่น้องแบบว่าหัวแจกแล้วสิมี
หาพัน
แบบเป็น
ยอดยอดหนึ่งหาพันเนาะจังแจ้ง
อืม
ยอดหนึ่งหาพันสิ
ยอดหนึ่งหาพัน
หัวแจกเด้พี่น้องหัวแจก แล้วมันสิมียอดอัน
ที่ชงยอดชอผ้า
ทั้งเทิงค่ะเด้พี่น้อง
เลยมีอันหายอดสมมติสี่ยอด
เขาเจ้าว่าได้บุญอิหยังก็เขาเจ้าว่า
จักเลยเด้อ
อืมเอ้าบ่ว่าอะไรยายห่าง
ยอดหนึ่งหาพันเลขกันไป
สิไป สิไปต่อหยังก็ไปต่อ
ทีเดียว
สาธุให้ร่ำให้รวยเด้อ
สิซื้อหยังก็ซื้อกิน
กินแล้วก็ซื้อกิน
อ้าว
อ้าว
เหล้า
อ้าวจับ
เงินไหนน้องทองไหลเข่าเด้อ
สาธุ ได้รับเด้อเด้อผู้ใหญ่ใจดีอยู่เมืองนอก
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่เมืองนอกเอ้ย
อืม สามร้อยบาทพี่น้อง
ให้โชคให้มานเด้อ
เก็บไว้ดีๆเด้อ
อันละห้าสิบ
เก็บไว้ดีๆได้เป็นหลักเลย
สาธุบุญขับนำชูให้อยู่ดีไม่แห้งหมันยืนเด้อไปช่วยอีกเมื่อหนา
อะช่วยไม่นะไอ้ช่วยยิงเมื่อหนาวนั่น
เงินไหลน้องทองไหลเข่าเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้ออ้าวสาธุ
สาธุเฮาก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่คอย support ครอบครัวเฮาแล้วก็เอาให้ยายนำแล้วก็เพิ่นก็ยังสิไปต่อยอดต่อหยังแล้วแต่เพิ่นเนาะสิไปซื้ออยู่ซื้อกินก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิไปทำบุญทำทาน
คุณแล้ว ก็จะทำบุญนำแล้ว
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานต่อยอด
หมู่เห็ดบุญทำทาน
ตั้งไง
ให้นะ
ก็อยากเห็ด
หลัก
พี่น้อง
บุญน้ำหมู่
เงินทางนี้กินเขาได้ป่ะ
อืมทางนั้นกินข้าวบ่ต้องสนไผทางนั้น
นี่เขา
อยากรับบุญน้ำหมู่นี่แล้ว
อืม อืม
พอดีมันให้ยืน
แม่น
อยู่น้ำลูกน้ำหลาน
อยู่น้ำลูกน้ำหลานห่มโพห่มใจให้ลูกให้หลาน
เรา
ตอนนี้จักปีแหละ
ว่าเจ็ดแปดชิปพูนแหล้ว
แปดสิบพี่น้องเฮาก็ขอบบุญขอบคุณเด้
ก็อยากโม่อยากทานนี่แหละได้แล้วก็ชิโม่ชิทานน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละ
อ ผู้ใหญ่ใจดีให้ห่างให้มีเมื่อหนาบ่ให้เจ็บให้ป่วยบ่ให้
มันขับนำชูเด้อ ให้มันให้ยืน
บ่ให้มีสิ่งแนวใดมาขวางกั้นเนาะหาเงินหาคำก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงสาธุคลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องสบายดี
บ่ให้ละ
สบายดีพี่น้อง
โอ้โหทั้งหนักทั้งหนักกินเขาว.